สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้เก๋มานำเสนอในรถเข้ามาใหม่กันนะคะ เป็นรถอีโคคาร์นะคะ ราคาประหยัดด้วย ราคาคันนี้แค่แสนสามเท่านั้นนะคะ คันนี้จะเป็นมิตซูบิชินะคะมิตซูบิชิมิราจ หนึ่งจุดสอง gls นะคะ ราคานี้ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทกับรถปี สองพันสิบสอง นะคะและแล้วเลขไมล์นะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเท่านั้นนะคะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น สภาพโครงสร้างรถเดิมไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอน คันนี้ได้ปี สองพันสิบสอง นะ ราคาสามารถจัดสดได้เลยนะคะ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท อยากได้คันนี้ไปใช้งานนะคะ สามารถยกกลับบ้านได้เลยนะ เป็นรถเข้าใหม่กันนะคะ โครงสร้างรถเดิมนะคะ ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอน ใครที่หารถอีโคคาร์ที่มีความประหยัดอยู่เกณฑ์แนะนำเลยคันนี้นะคะ ได้ราคาดีแน่นอนนะคะ ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ พร้อมกับคุณภาพตัวรถนี่เลยทุกอย่างเดิมนะคะ เก๋ว่าคุ้มมากเลยนะ มันเท่ากับราคารถบิ๊กไบค์หนึ่งคันเลย แต่ว่าเราไม่ต้องทนตากฝนตากแดดนะคะ คันนี้สามารถเดินทางใกล้ไกลได้เลยนะคะ ใครที่ชอบรถที่มีความกระทัดรัด หาที่จอดรถง่ายๆ เกณฑ์แนะนำเอาคันนี้ไปใช้งานเลยนะคะ มาดูด้านในกันนะ พวงมาลัยเป็นแบบสามก้านอยู่ push start เขามีให้แล้ว คันนี้ปี สองพันสิบสอง นะคะ แล้วได้เป็นเกียร์ออโต้ขับสบายๆเลยนะ คันนี้ด้านหน้าคอนโซลก็ถือว่ากว้างขวางนะ เบาะได้เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าสีดำนะคะ ถ้าใครสนใจอยากเข้ามาชมรถตัวจริง เข้ามาได้เลย มาทดลองขับกันได้ ได้สีขาวสวยๆแบบนี้ไปใช้งานเลยนะคะสำหรับ Mitsubishi Mirage หนึ่งจุดสอง gls นะคะ ปี สองพันสิบสอง แต่สภาพโครงสร้างเดิมแบบไม่มีการถูกเฉี่ยวชนใดๆแน่นอน มีประวัติการเช็คศูนย์ตลอดนะคะ ถ้าใครอยากมาชมรถตัวจริงสามารถเข้ามาชมรถได้ มาดูด้านหน้าเลยนะคะ เก๋พาไล่ดูโคมไฟนะคะ สวยๆใสๆเลย นี่นะคะ โคมไฟสวยๆ ด้านหน้าไม่มีร่องรอยการถูกชนใดๆแน่นอนนะคะ สีเดิมด้วยนะคะ ไม่เคยทำสีมาเลยนะคะ เป็นสีเดิมๆแบบนี้เลย นี่นะคะ โครงสร้างเดิม ฝากระโปรงเดิมๆ นี่ไม่มีร่องรอยบุบบุมใดๆนะคะ ตัวกระจกกระจกก็เดิมๆนะคะ กระจกเดิมๆเลย อยากให้ทุกท่านนะคะ เข้ามาชมรถกัน ถ้าใครสนใจรถราคาประหยัดนะคะ เกณฑ์แนะนำคันนี้เลยนะคะ เป็นรถที่ให้ความประหยัดด้วยนะคะ ใช้ในกรุงเทพสะดวกเลย มีที่จอดรถง่ายๆ นี่ เครื่องยนต์แค่ หนึ่งจุดสอง ลิตรเท่านั้นนะคะ เบาะเดิมแบบนี้เลยเป็นเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำ ก่อนรับรถเราจะทำสปาด้านนอกด้านในให้นะคะ ด้านหลังเบาะพับได้ด้วยนะคะ จะเป็นรถ ห้า ประตูนะคะ เป็นรถ ห้า ประตูที่น่าใช้งานมากๆ สภาพรถเดิมดีอยู่นะ เพราะว่ารถปี สองพันสิบสอง นะคะ สภาพโครงสร้างเดิมแบบนี้คุ้มมากๆนะคะสำหรับใครนะคะสนใจสามารถติดต่อเก๋ได้เลยนะคะ รถคันนี้จอดอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง รถเข้ามานะคะ วันนี้เก๋ต้องขออนุญาตถ่ายแบบอาจจะดูแคบๆนะ เพราะว่าพื้นที่เรานะคะมีที่จอดรถนี่เลยรถแน่นๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เพิ่งเข้ามาด้วย แล้วราคาพิเศษก็เลยอยากจะแนะนำนะคะ อยากแนะนำให้ลูกค้าได้รถดีๆ ราคาประหยัดไปใช้งานกันนะคะ ใครสนใจคันนี้ติดต่อเกได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ หก แปด สาม นะคะ เกยินดีให้ข้อมูลแล้วก็ยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะคะสำหรับ มิตซูบิชิ มิราจ หนึ่งจุดสอง gls คันนี้ ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ไมล์การใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะคะ แล้วก็เช็คระยะตลอดด้วย ได้รถปี สองพันสิบสอง ไปใช้งาน สนใจคันนี้รีบทักหาเกด่วนได้เลยนะคะ เพราะว่ารถราคาประหยัดอาจจะอยู่ไม่นานนะคะ ลูกค้าเห็นแวบเดียวมายกกลับบ้านไปเลยนะคะ อยากให้ทุกท่านได้รถดีๆไปใช้งานกันนะคะ สนใจรถยนต์มือสองทักหาเก๋เพชรยนต์ได้เลย เบอร์ด้านล่างสามารถ add friend ได้ด้วยนะคะ แล้วค่ะสำหรับคลิปถัดไปนะคะ เกดจะมารีวิวรถสวยๆโครงสร้างเดิมๆคันไหนอีกราคาประหยัดประหยัดคันไหนอีก อยากให้ทุกท่านคุ้มๆกัน วันนี้ต้องขอบพระคุณสำหรับการรับชมขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะสำหรับวันนี้เกดขอบคุณมากๆ แล้วเจอคลิปใหม่ของเกดแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ